สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Image Head Channel นะครับวันนี้ผมบอมนะครับจะมารีวิวนะครับเป็น Samwise Gamgee นะครับคู่หูเบอร์หนึ่งของ โฟโด เลยนะครับจากเรื่อง The Lord of the Ring นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นงานจากค่าย Diamond Select Toy นะครับเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับก็คือเจ้าฮอบบิทอ้วนในตำนานนั่นเองนะแต่ก็จะมีภาคใหม่นะในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ด้วยก็เราติดตามมาได้เลยนะครับน่าจะเป็นภาค Hunt for Gollum นะครับอ่ะราคาก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ ตัวนี้เป็น Action Figure นะครับ จะออกมาเป็นเซตคู่ คราวที่แล้วก็รีวิวไปแล้วเป็นซาลูมานนะครับ เนี่ยแพ็คตัวนี้ก็จะเป็นคู่กับแซมมา เนี่ยเห็นไหมจะมีคู่นี้คู่นี้อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวมา unbox ดูข้างในกันเลยว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่า นี่แกะมาแล้ว โอ้โห กระจายไปหมดเลย <laughs> มีมีเป้ก่อนเลย นี่นะครับ เออ เป้น่ารักเดียอุ้ย อาวุธประจำตัวแซมเลยนะครับ ก็คือกระทะนั่นเอง นะเป็นพ่อครัวชั้นยอดเลยนะครับ นี่มีหม้อนะครับ มีกระทะสองใบ มีกระทะใบเล็กอีกหนึ่งใบ ก็มีถุงอาจจะเป็นเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เป็นกระเป๋าสัมภาระนะครับ น่ารักมาก แล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นผ้าคลุมฮอบบิทนะครับ อ่า แล้วก็ของแถมเนี่ยให้มือเยอะเหมือนกันนะ ก็จะเป็น เป็นไอเนี่ยไอ้น้ำยาเลยนะ ผมลืมชื่อแล้ว ที่กระเดียวให้มา โอ้โห แต่แบบทำมาขี้เหร่มากพูดตรงๆ <laughs> นะ มันก็เป็นสเกลแบบงานเอาไว้ของเล่นนะเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ใช่งานที่จะเอาไว้แบบตั้งโชว์เหมือนเป็นงาน statue นะครับ หรือว่างานเรซินงานปั้นอะไรเงี้ย เนี่ยดูมันไม่เรืองแสงนะ ดูขุ่นมาก เหมือนขวดน้ำอบอะไรสักอย่างเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มือธรรมดา อันไหนหล่นมาก่อนผมก็รีวิวนั้นก่อนเลย <laughs> แล้วก็เป็นดาบ ดาบเล็ก อ่า นี่ นี่ดาบ โอเค นี่ถือว่าทำได้สวยอยู่ ให้มาสองเล่มเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้มีดาบแบบเรืองแสงด้วยที่เวลามีออกเข้าใกล้ใช่ปะ ก็จะ อ๋อ มันคนละละคนละเล่มกัน นี่เป็นดาบคนละเล่มกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นดาบของโฟโด ที่เวลาอยู่ไกลออกแล้วจะมีแสงออบบินเลยเงี้ย อ่า มาดูกันที่เจ้าฮอบบิทอ้วนกัน นี่หน้าตาก็ดูเป็นฮอบบิทอยู่นะ ก็มีความคล้ายแซมอยู่ แต่สำหรับผมคิดว่าถ้าในทางความเหมือนนะก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่ ซาลูมานเหมือนกว่านะ อันนี้ก็มีพุงนิดนึงทำให้ดูแบบเป็นตัวอ้วนนะครับ อ่า นี่ด้านหลังชุดก็มีความสกปรกด้วยนะครับนิดนึง คือ Diamond Select อ่ะเขาจะทำงานออกมาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว ต้องเข้าใจก่อน มันจะออกดิบๆนะ มันจะไม่เหมือนแบบ Marvel Legends อะไรแบบนี้ หน้าเขาจะดิบๆหน่อย เขาจะแบบสีการลงอ่ะ คือจะชัดเจน เอกลักษณ์เขาจะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะครับ ความสูงอ่ะ เดี๋ยววัดความสูงให้ วัดจากกระดานรองตัดนี่แหละ ความสูงเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเก้าเซนติเมตร สิบแปดถึงสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ ไม่ได้วัดแบบเป๊ะๆนะ นี่ดูเท้าดิ เท้ามีขนด้วยแบบฮอบบิทเลย นี่ดูปั๊มที่เท้านะครับ เผื่อใครเจอล็อตไหนมา จะได้ดูกันได้ อ่า อันนี้เขียนอย่างนี้นะ นี่นะครับ อ่าแล้วก็จะมีอะไรอีกยืนยากเลย แล้วก็มีเป็นเป้นี่เป็นเป็นย่ามหลวงพ่อนะครับที่หลวงพ่อให้มาก่อนออกจากวัด <laughs> ไม่ใช่ นี่ก็เป็นเหมือนเป้หนังเป้อะไรแบบนี้ครับ วัสดุก็จะคล้ายๆ เอ บี เอส หรือว่ายางประมาณนี้นะครับมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีอ่าหยิบมาหมดเลยแล้วกันอ่านี่เป็นปลอกดาบ เราจะเรียกว่าฝักดาบก็ได้อ่านี่มีลวดลายอยู่นะ นี่ครับ อีกอันนึงก็เป็นมือ ก็เป็นมือเหมือนเอาไว้จริงๆมันถือของไม่ได้หรอกมือเนี้ย เป็นมือแบบท่าธรรมดาแล้วกัน นะ Diamond Select จะมีความหยาบของผิวเนื้องานเนื้ออะไรแบบนี้นะเป็นมันจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับ อ่าแล้วก็อีกชิ้นสุดท้ายเป็นกล่อง อาจจะเป็นกล่องใส่ขนมปังเลมบัสหรือเปล่า เนี่ย เหมือนก้อน สมุนไพรอัดแท่งเลย <laughs> ถ้ามีได้สีแดงนี่ใช่เลยนะ นี่นะครับ มีฝาปิดอ่าประมาณนี้เดี๋ยวลองมาใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อุ้ย อ่าอันนี้ชุดแบบง่ายๆก่อน ว่าใส่อะไรได้บ้างครับก็จะมีเนี่ยมือจะเป็นที่เขาแถมมากับติดกับตัวมาเป็นมือที่เอาไว้ถือของนะครับ เป็นมือที่เอาไว้ถือของอันนี้ใส่ดาบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าก็เล่นได้สนุกอยู่เนี่ยจุดขยับก็ประมาณนี้ อ่านี่จุดขยับนะครับ โยคะสไตล์เท้าบิดได้แบบนี้เลยนะ อ่าข้อพับเท้าเนี่ย ข้อพับเท้าได้แค่นี้เองจะได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็หน้าอกเนี่ยหน้าอกบิดได้ไหมหน้าอก อันนี้ค่อนข้างลื่นลื่นเลย คอก็หมุนได้รอบทิศทางอยู่แล้วแน่นอนฟึบฟึบ อ่าแต่ก้มหน้าไม่ได้เลย เงยหน้าได้นิดหน่อยนะครับก้มเนี่ยได้แค่นี้ถือว่าไม่เยอะมากอาจจะติดผมด้านหลังด้วยนะ ข้อแขนก็ อ่ะนี่ ก็พอที่จะได้อยู่ กางแขนได้ไหม กางสิ กางได้ประมาณนี้อ่าก็ถือว่าทำเป็น ท่าไม้กางเขนได้ อ่าประมาณนี้ ยืน <laughs> เป็นตัวที อ่าเนี่ยเวลาสะพายกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณนี้ ยืนได้แน่นอนผมว่าตัวนี้ เดี๋ยวลองเซตท่ายืนหน่อยยืนได้นะครับปอกดาบนี่ไม่รู้จะเหน็บตรงไหนเนาะ อันนี้ปอกดาบของอันไหนอ่ะ มันก็ใส่ได้ทั้งคู่อ่ะใส่อันนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนมือบ้าง เนี่ยจะเห็นภาพอันนี้ใช่ไหมตอนสู้กับแมงมุมชีล็อปใช่ไหม จะถือดาบอันนึงแล้วก็ถือ เอ่อขวดน้ำแห่งดวงดาวอันเนี้ยหนึ่งอัน เนี่ยทำท่าแบบอย่าเข้ามานะ อะไรประมาณนี้ นี่ ดูขวดน้ำดิขุ่นมาก เนี่ย เราจะลองใส่ ผ้าคลุมบ้างต้องถอดกระเป๋าก่อนถ้าใส่ผ้าคลุมอ่ะ อ่ะการใส่ผ้าคลุมเนี่ยแน่นอนว่าต้องถอดหัวก่อนไม่งั้นใส่ไม่ได้แบบนี้ถ้าดูไอ้นี่ไอ้ตรงตาใบไม้ดิ แหมทำเหมือนแบบทำเหมือนไม่อยากทำอ่ะ เหมือนเอาอะไรมาแต้มเล็กๆเนี่ยดูดิ <laughs> แต่คือเข้าใจนะครับ คือเราซื้อให้ลูกให้หลานเล่นได้ แต่ว่าเราก็สายสะสมนะเพราะว่าของเล่นของ The Lord of the Ring ที่เป็นหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบสองเนี่ยมันก็ ที่ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่ไม่ได้ไม่ได้แบบมีค่ายที่ดีๆมาทำให้มันสวยงาม อาจจะมีชุดผ้าที่เป็นค่ายที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็เราเล่นหนึ่งต่อหกกันไปก่อนก็ราคาจะก็แพงอ่ะหนึ่งต่อหกก็เป็นหมื่นถูกไหมอันนี้ก็หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบเอามาตั้งพ็อปตั้งอะไรเล่นถ่ายรูปเล่นในสวนอะไรเงี้ยก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ อ่านี่ใส่ปุ๊บก็ เอาหัวใส่ลงไป ก็จะเป็นบอลจอยนะครับเป็นกลมๆสามารถกดลงไปได้เลย เนี่ยกดแล้วก็อยู่แล้วเห็นไหม อันนี้ก็คือจะมาเซตท่าแบบหน้ากล่องเห็นไหมตรงหน้ากล่องแบบชาธรรมดา เออลืมไปกระเป๋าสามารถถอดตรงนี้ได้เนี่ยมีจุกได้ ก็ทำให้ ถอดสอดใส่ๆง่ายขึ้นนะครับ จริงๆอ่ะแอบน่าจะเอาแบบมีกระทะมาให้หน่อยเนาะแต่เวอร์ชันเก่าอาจจะมีกระทะมาให้ไงอันนี้มันก็เป็นซีรีส์ที่หกแล้วอะออกมาค่อนข้างเยอะแล้วมีคือซีรีส์แรกๆนี่มาตั้งแต่แบบช่วงหนังมาเลยนะคือยี่สิบปีอะนานมากอันนี้คือซีรีส์ใหม่สุดละที่เพิ่งออกมานะครับอ่ะ ก็มือจะเป็นแบบนี้ มืออันนี้เป็นมือธรรมดาที่แบบแนบลำตัวเนี่ยมือที่ไม่ได้ทำถือของถือของอะไรได้นะครับก็จะยืน นี่ประมาณนี้ อ่า ก็เราคร่าวๆครับประมาณนี้ถือว่าเอาไปนั่งเล่นขำๆได้เนี่ยเอามือ